สวัสดีครับเด็กๆระดับชั้นอนุบาลสองอ้าววันนี้เรามาพบกับคุณครูป๊อกกี้อีกแล้วในกิจกรรมพละศึกษานั่นเองอ่าวันนี้เด็กๆจำได้ไหมครั้งที่แล้วเราฝึกอะไรไม่รู้ โอ้โหเก่งมากเลยกระโดดใช่ไหมกระโดดขาเดียวเลยกระโดดแบบกระต่ายขาเดียวใช่ไหมแต่เวลากระโดดขาเดียวครั้งที่แล้วเรากระโดดอยู่กับ อยู่กับอะไรลูกอยู่กับที่นั่นเองอ่ากระโดดให้ได้กี่ครั้งกระโดดให้ได้ห้าครั้งนั่นเองเรากระโดดขาเดียวอยู่กับที่ใช่ไหมดึงดึงดึงเลยเหมือนครั้งที่แล้วแต่วันนี้เราจะยากนิดนึงกระโดดขาเดียวเหมือนเดิมเลยแบบกระต่ายเลยแต่คราวนี้เราจะไม่อยู่กับที่แล้วเราจะกระโดดไปข้างหน้าอ่าครั้งที่แล้วกระโดดดึงดึงดึงใช่ไหมขาเดียวใช่ไหมเรากระโดดไปข้างหน้าแบบนี้กระโดดให้ได้ห้าครั้งเหมือนกันเลยง่ายๆแบบนี้แต่อันนี้มันจะต้องมีการทรงตัวที่ดีนิดนึงอ่าเพิ่มความแข็งแรงของขาไปนิดนึงเข้าใจไหมครับอ่าเด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวแต่ อ่าลืมหรือเปล่าว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเราต้องวอร์มร่างกายกันก่อนเก่งมากเลยเดี๋ยวเราไปวอร์มร่างกายกันก่อนเลยครับ
อ่ะนะครับเด็กๆเดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ อ่าในท่าแรกเดี๋ยวเราเริ่มไล่จากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับเรามาดูที่หัวไหล่กันมือสองข้างเลยนะลูกนะจับไปที่หัวไหล่จากนั้นหมุนหัวไหล่เป็นวงกลมแบบนี้หมุนหัวไหล่เป็นวงกลมหมุนไปนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาให้ได้ห้าครั้งเอาคราวนี้หมุนไปข้างหน้าแล้วต่อไปเด็กๆให้หมุนถอยกลับหลังนะหมุนไปข้างหลังนับหนึ่งสองสามสี่ ห้าอ่าพอได้ห้าครั้งเสร็จแล้วจากนั้นมือทั้งสองข้างเรามาดูที่มือกันสะบัดข้อมือสะบัดข้อมือนี่เห็นไหมสะบัดขึ้นลงแบบนี้นับเอาให้ได้สิบครั้งนับหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบเอาล่ะคราวนี้ยืดแขนนี่คราวนี้มาวอร์มแขนบ้างยืดแขนออกมาข้างหน้าคราวนี้มือซ้ายมือซ้ายให้เด็กๆชี้วางบนวางบนแขนขวาแบบนี้เห็นไหมลูกจากนั้นพลิกมือขวาขึ้นดันมือเข้าหาตัวเองแบบนี้ให้ยืดแบบนี้เลยให้ตรงนี้ตึงๆเห็นไหมลูกเอาค้างไว้นับหนึ่ง สองสามจากนั้นเด็กๆยืดแขนออกมาเหมือนเดิมอ่าคราวนี้เอามือขวาบ้างมือขวาวางบนมือซ้ายอ่ามือซ้ายพลิกขึ้นดันเข้าหาตัวเห็นไหมให้แขนตรงนี้ตึงๆนับหนึ่ง สองสามอ่าคราวนี้ยืดแขนออกมาข้างหน้าเหมือนเดิมคราวนี้มือซ้ายจับไปที่คอด้านหลังเห็นไหมลูกจับไปที่คอด้านหลังนะมือขวาเอาจับที่ข้อศอกฝั่งนี้แล้วยืดหน้าอกไปข้างหน้าค้างไว้หนึ่งสองสามโอ้เก่งมากเลยคราวนี้ยืดมาเหมือนเดิม เอามือด้านขวาจับที่คอบ้างเอามือด้านขวาจับที่คอมือซ้ายจับที่ข้อศอกฝั่งขวาแล้วยืดหน้าอกมาข้างหน้าค้างไว้นับหนึ่งสองสามโอเค แต่คราวนี้ไล่มาที่เอวบ้างมือสองข้างจับไว้ที่เอวด้านข้างแบบนี้กางขาออกเล็กน้อยจะโยกเอวไปทางซ้ายและทางขวาสลับกันแบบนี้ให้ได้สิบครั้งนะลูกนะพร้อมไปหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบอ้าวคราวนี้เท้าสองข้างเลยเท้าสองข้างเลยยังอยู่เหมือนเดิมคราวนี้ชูมือซ้ายขึ้นมาอ่ามือซ้ายของคุณครูอาจจะอยู่ข้างขวาของเด็กๆนะคราวนี้ชูมือซ้ายแล้วเอียงตัวไปทางขวายืดแบบนี้นี่ให้ตรงนี้ตึงๆยืดให้สุดเลยค้างไว้นับหนึ่ง สองสามเอาแค่สามพอกลับมายืนในท่าตรงคราวนี้ชูมือขวาบ้างคราวนี้ยืดไปทางซ้ายสลับกันนะยืดให้ตึงๆเลยให้ด้านข้างตึงๆนับหนึ่งสองสามแล้วกลับมายืนในท่าตรงเหมือนเดิมเอาล่ะคราวนี้ ตัวตรงเท้าชิดคราวนี้เรามายืดปลายเท้าบ้างเอามือประสานกันไว้แขนชิดหูแบบนี้ยืดแขนให้ตึงเลยปลายเท้ายืดให้สุดเลยเขย่งปลายเท้าขึ้นไปสูงๆปึ๊บยกส้นเท้าขึ้นนะค้างเอาไว้ค้างไว้แบบนี้เห็นไหมลูกค้างไว้เอานับหนึ่งสองสามพร้อมกันนับหนึ่ง สองสามแล้วกลับมายืนในท่าตรงแบบนี้อีกครั้งหนึ่งยืดขึ้นไปค้างไว้ ยืดค้างไว้นับหนึ่งสองสามยืดให้สุดเลยนะขออีกครั้งหนึ่งยืดขึ้นยืดหนึ่งสองสามโอเคเอาคราวนี้กลับมายืนในท่าตรงกลับมายืนในท่าตรงคราวนี้เรามาวอร์มที่เข่าบ้างเอาคราวนี้เท้าชิดเหมือนเดิม มือสองข้างจับไปที่หัวเข่าย่อเข่าลงเล็กน้อยเห็นไหมลูกคราวนี้หมุนเป็นวงกลมนะหมุนเข่าเป็นวงกลมหมุนไปทางด้านขวาก่อนหมุนไปนับหนึ่ง สอง สามเอาแค่สามครั้งคราวนี้หมุนกลับไปด้านซ้ายเอาหมุนกลับไปนับหนึ่ง สอง สามแค่สามครั้งแค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายไหมง่ายเอาคราวนี้ ไปที่ปลายเท้าเราบ้างเอาคราวนี้ปลายเท้าเด็กๆเห็นหัวรองเท้าของเด็กอยู่ทางนี้นะเอาปลายเท้ากดลงไปที่พื้นแบบนี้ชึบนะแล้วหมุนข้อเท้าหมุนเป็นวงกลมหมุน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 แค่นี้เข้าใจไหมครับเอาแค่สามนับพร้อมกันหนึ่ง สอง สามเห็นไหมลูกง่ายๆเลยเอาอีกข้างหนึ่งคราวนี้ด้านซ้ายบ้างหมุนเป็นวงกลม นับหนึ่ง สองสามแค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายๆเอาคราวนี้ <coughs> เราจะมาวิ่งวอร์มอยู่กับที่วิ่งก็คือวิ่งอยู่กับที่นั่นแหละไม่ต้องไปขยับไปข้างหน้าหรือถอยหลังให้อยู่ที่เดิมนะวิ่งสิบครั้งเวลาวิ่งแกว่งแขนด้วยยกเข่าสูงๆสิบครั้งเด็กๆพร้อมนะเรานำมานับพร้อมกันนะสิบครั้งพร้อมกันไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบนี่เห็นไหมลูกง่ายไหม ง่ายๆเลยโอ้โหเห็นไหมง่ายมากเลยในการวอร์มนะลูกนะเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราพร้อมเด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมหรือยังครับ เอาถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยครับ
นะครับเด็กๆเดี๋ยวนี้เรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับอ่าคุณครูบอกแล้วครั้งที่แล้วที่เราฝึกฝึกอะไรลูกเราฝึกกระโดด ขาเดียวใช่ไหมลูกอยู่กับที่
แต่คราวนี้คุณครูบอกแล้วนะว่าเราจะกระโดดไปข้างไหนลูก ไปข้างหน้าของคุณครูนั่นเอง ข้างหน้าของคุณครูก็คือเด็กๆนะครับ แล้วข้างหน้าของเด็กๆก็คือคุณครูนั่นเอง ครั้งที่แล้วเราฝึกกระโดดอยู่กับที่แบบนี้คราวนี้เราจะฝึกยากนิดนึงนะครับ เวลากระโดดขาเดียวคุณครูสอนแล้วต้องทำยังไงลูก ทำยังไง กางแขนออกมา ใครจำได้ในคนนั้นเก่งมากเลย จากนั้นยกขาไปข้างหลังแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กระโดดไปข้างหน้า เอาครั้งเดียวก่อนนะครับเด็กๆ ย่อเข่า แล้วกระโดดยกขาให้สูงยกเท้าให้สูงนะครับ พร้อม ฮึบ แต่อย่าให้ล้มแบบนี้นะครับ ถ้าล้มตีลังกาไป แสดงว่าไม่ถูกต้อง เดี๋ยวลองใหม่อีกครั้งนะครับ เอากางแขน ยกขา หนึ่ง สอง สาม กระโดด ฮึบ ทรงตัวให้นิ่ง นี่ อย่าให้ล้มนะครับ อ่ะคราวนี้ดูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เรากระโดดครั้งเดียวใช่ไหมลูก คราวนี้เพิ่มเป็นสองครั้งนะ กางแขน ยกขาไปข้างหลังแบบนี้ สองครั้งนะ พร้อม เตรียมตัว ไป หนึ่ง สอง นี่ แบบนี้นะ ใครล้มหรือขาตกพื้นแสดงว่าไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาฝึกอีกครั้งหนึ่ง เราจะเพิ่มเป็นสามครั้งนะครับ กระโดดไปข้างหน้าสามครั้งนะ กางแขน ยกขา เตรียมตัว นับ หนึ่ง สอง สาม ยืนทรงตัวให้นิ่งเลยนะ โอ้โห เห็นไหม ง่ายไหมลูก อ่า เก่งมาก แต่วันนี้คุณครูบอกแล้วนะว่าเราจะกระโดดทั้งหมดกี่ครั้งนะ กี่ครั้ง สิบเหรอ โอ้โห สิบเยอะไปหน่อย เอาแค่ห้าครั้งพอ ห้าครั้งแล้วหยุดให้นิ่งเลยนะ อ่า คราวนี้ดูตัวอย่างเดี๋ยวครูทำให้ดูนะ ห้าครั้งนะ เริ่มเลย กางแขน ยกขา สำคัญเลยอย่าให้เท้าตกนะเด็กๆ พร้อมเตรียมตัว ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหยุดให้นิ่งแบบนี้นะ โอ้โห เป็นยังไง ง่ายไหมลูก โอ้โห ง่ายมากเลย เดี๋ยวคราวนี้ลองดูอีกมุมนึง กูจะให้เด็กดูมุมข้างนะ เด็กๆจะได้เห็นชัดเจนนะครับ อ่ะ ห้าครั้งเหมือนเดิม เตรียมตัว กางแขน ยกขา พร้อม เตรียมตัว ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่หยุดให้นิ่งนะ เป็นไง เท้าคุณครูตกไหมลูก โอ้โห ไม่ตกเลย เด็กๆดูทันไหมครับ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวครูทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เราจะกระโดดกลับไปนะ เหมือนเดิมเลย กางแขน ยกขาไปด้านหลัง เตรียมตัว ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห เก่งมากเลยครับเด็กๆ โอ้โห ง่ายมากเลยนะครับ เด็กๆ สามารถฝึกด้วยตัวเองได้เลยนะ แต่ถ้าคนไหนที่ยังทำไม่ได้หรือว่ายังไม่ค่อยคล่องไม่เป็นไรนะลูกนะ เด็กๆต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ถึงจะทำได้
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ โอ้โห ได้ไปฝึกการกระโดดขาเดียว ไหนใครทำได้ไหมเอ่ย โอ้โห เยี่ยมมากเลย นี่เห็นไหม ใครทำ ใครทำได้คนนั้นเก่งเลยนะ แต่ถ้าใครยังทำไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยได้นะ เด็กต้องไปฝึก ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องซีเรียส บางคนอาจจะกังวลว่าทำไม่ได้ไม่เป็นไรลูก ต้องไปฝึกบ่อยๆ อ่า ใครฝึกบ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำได้เอง เข้าใจไหมครับ เอาละ แล้วเวลากระโดดเนี่ยก็เหมือนครั้งที่แล้วเลยครูบอกแล้วว่าเวลากระโดดเนี่ยมันฝึกอะไรลูก ฝึกกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อมัดใหญ่นี่ไงให้แข็งแรงใช่ไหม และอย่างหนึ่งฝึกการทรงตัว ในการกระโดดนั่นเองเพราะถ้าเราทรงตัวไม่ดีเป็นยังไงครูบอกแล้วว่ามันจะล้มแล้วมันจะเจ็บได้ง่ายต้องมีการทรงตัวที่ดีด้วยในการกระโดดเข้าใจไหมครับเอาละเด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่นะเราบอกว่าชวนคุณพ่อคุณแม่มา ร่วมกระโดดแข่งกับเด็กๆได้แล้วอย่าลืม รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะถ่ายคลิปวิดีโอที่เด็กๆทำกิจกรรมนะแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะมีเกมอะไรมาให้เด็กๆเล่นอีกเห็นไหมครับหมดเวลาแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย